อีเลียดขอพิซซ่าทีสิฉันจะตายแล้วอ๋อได้สิ แต่รอแป๊บหนึ่งนะ ผมให้เชลเลสกี้ไปแล้วนะโอเค ไม่เป็นไร ว่าแต่เชลเลสโอ้ย
ว่าไง
อีเลียดตอนนี้คนในร้านพิซซ่านายมีกี่คนน่ะ ก็มีผมเวอร์ชันเอเลี่ยน ผมเวอร์ชันทรีมทรี เฟรน ลูลู โบโบ สาวร้านเบเกอรี่
โอเค
ผมว่านะ เราต้องพาคุณเชลเลสกี้ไปออกกำลังกายหน่อยแล้วล่ะ
โอเค
โอเค เอาละครับคุณเชลเลสกี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่สนามกีฬาวิ่ง 100,000 เมตรอะไรนะ ถ้าเกิดคุณสามารถวิ่งวนรอบที่นี่ได้รอบนึงแล้วแล้วก็นะ คุณเนี่ยจะ burn แคลอรี่ไปได้ถึง100,000 ล้านแคลอรี่กันเลยทีเดียว
โอ้แต่ฉันไม่อยากวิ่งอ่ะ
อ๋อใช่ครับ ลูกเมียคุณดูอยู่ขอบสนามนะครับ
หุยไม่ได้แล้วอย่างนี้ ผมต้องวิ่งด้วยความเร็วเหนือแสงให้ตึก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 
มันจบแล้วพวก survivor พวกแกทุกคนที่นี่จะต้องโดนฉันทวงหนี้หนีไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นแล้วล่ะ
อะไรทวงหนี้ทุกคนอะไร กูไม่ใช่คน กูเป็นไก่
และเขาวิ่งครบ100,000 เมตรจริง ๆ ใช่ไหม ก็ใช่ เราเอาเขามาต้มกินกันไหมโอเค
โอเค
Fresh meat.